Yamaha ที แซด อาร์ นะครับ รถจดทะเบียนปี สามหก สำหรับรถคันนี้เสียงเพราะมากๆ เอกสารครบภาษีปี หกหก ส่วนคันนี้ วี อาร์ รถจดทะเบียนปี สามหก เช่นเดียวกัน สงสัยงวดนี้ สามหก แน่ๆ พิเศษสำหรับใครที่จองภายในคืนนี้ ผมลดให้ สองพัน บาทต่อคัน ฟังไม่ผิดผมลดให้ สองพัน บาทต่อคัน ว้าว สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ฟ้าใสไรเดอร์นะครับ ก่อนชมคลิปฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจด้วยทั้งทางเพจ Facebook แล้วก็ ยูทูป ฟ้าใสไรเดอร์นะครับ ก็จะพยายามหารถสวยๆ เข้ามาให้ท่านผู้ชมได้จับจองกันเป็นเจ้าของรวมถึงรับชมเพื่อความบันเทิงย้อนวันวานในยุค เก้าสิบ นะครับ อะไรอะไรเดี๋ยวนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นยุค เก้าสิบ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถ เรื่องของเพลง มันเป็นอะไรที่หลายๆคนที่อยู่ในยุคเดียวกับผมเนี่ยจะไขว่หาใฝ่หาแล้วกันนะครับ แล้วก็พยายามหาที่จะแบบลำลึกให้ถึงความหลังนะครับ มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่ามันมีความสุขขึ้นมานะครับ เพราะว่ามันเป็นความสุขเหมือนคล้ายๆรักแรกพบว่าอย่างนั้นก็ว่าได้นะครับ วันนี้ผมมีด้วยกัน สอง คัน จริงๆแล้วมีอีกคันหนึ่งนะครับ เป็นเซอร์ปิโก้สีขาวแดง แต่ว่ายังเดินทางมาไม่ถึงก็เลยขออนุญาตรีวิวสายยานะครับ ช่วงนี้คนติดยากันเยอะนะครับ ก็เอามาให้ท่านผู้ชมได้ลองพิจารณาเพื่อจับจองเป็นเจ้าของ อย่างที่ผมบอกไปใครที่จองภายในคลิปนี้นะครับ ภายในคืนนี้ผมมีส่วนลดให้ สองพัน บาทต่อคันนะครับ มาเริ่มที่คันแรกกันดีกว่า อันนี้เป็น วี อาร์ นะครับ รถจดทะเบียนปี สามหก เป็น วี อาร์ เป็ดแท้ๆนะครับ ชุดสีทำสีใหม่ เงาวับทำสีสวยมากนะครับ ทำสีสวยมาก ทำทั้งคันเลยนะครับ โดยเฉพาะชุดสีทำได้อย่างสวยงามนะครับ เงามากนะครับ แล้วก็งานค่อนข้างดีด้วยนะครับ อย่างที่ผมบอกไป วี อาร์ เป็ด วี อาร์ เป็ด ก็จะมาพร้อมกับดัมเบรกนะครับ ด้านหลังนะครับ ปลายท่อปลายท่อเดิมนะครับ นี่ก็มีร่องรอยหน่อยนะครับ มีร่องรอยหน่อย โครงทำสีใหม่นะครับ โครงทำสีใหม่ เครื่องนะครับทำสีใหม่นะครับ ฝาสูบตัวนี้นะครับนะ แล้วก็ในส่วนของตัวระบบไฟทุกอย่างใช้งานได้ครบหมดนะครับ คาบูเดิมนะครับ เปิดราคากันเลยดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงกันว่าเสียงมันเป็นอย่างไรสำหรับ วี อาร์ คันนี้นะครับ ราคา วี อาร์ คันนี้เปิดอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับเป็นรถบิ้วใหม่นะครับแล้วก็เป็นแบบสไตล์เดิมๆนะครับยางใหม่หน้าหลังแต่ว่าตัวขอบนี่ขอบเดิมแล้วก็เดี๋ยวผมจะแจ้งตำหนิว่ามีตำหนิตรงไหนนะครับ ก็เป็นรถจดทะเบียนปีสามหกนะครับชุดสีทำสีใหม่ทั้งคันเลยนะครับโครงก็ทำใหม่สวิงอาร์มก็ทำใหม่พักเท้าก็เก็บงานสีใหม่ระบบไฟไม้วัดรอบทุกอย่างครบหมดเลย สำหรับรถคันนี้มีตำหนิอยู่เรื่องเดียวนะครับก็คือ ตัวกุญแจเบาะนะครับกุญแจเบาะมันมีแต่ว่าเกลียวมันฟรีนะครับมันล็อกไม่ได้นะครับ ล็อกได้แล้วแต่ว่าต้องต้องขยับนะครับตำหนิมีอยู่เรื่องเดียวนอกนั้นสวยหมดเลย นะครับ นอกนั้นสวยงาม นะครับเดี๋ยวจะให้ฟังเสียงนะครับสำหรับ วี อาร์ คันนี้ รถจดเป็นทะเบียนปีสามหกนะครับอย่างที่แจ้งไป ให้ฟังเสียงกันนิดนึงนะครับว่าเสียง วี อาร์ คันนี้จะเพราะแค่ไหน สตาร์ทง่ายครับอันนี้รอบเดินเบานะครับ วี อาร์ มันก็จะเสียงประมาณนี้ท่อ วี อาร์ นะครับ จะไม่เหมือนท่อ ที แซด ที่จะวิ่งลอดใต้ท้องรถ เครื่องเงียบครับ เนี่ยเครื่องเงียบเลย balancer ไม่มีดังเลยครับ แล้วก็เดินเบานิ่งๆเลยครับ อ่ะเดี๋ยวให้ฟังเสียงไปเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวจะ test ระบบไฟให้ดูนะครับ อ่าไฟเลี้ยวนะครับ ค่อยๆไหลไป เดี๋ยวต้องเช็คหลอดไฟเลี้ยวหลังนิดนึงนะครับ มีหลอดฝั่งซ้ายนะครับอาจจะขั้วหลวมหรือไม่ก็ขาดเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับ ไม่มีปัญหา แต่นะครับดังปกตินะครับ มาดูไฟหน้า นี่ไฟหน้านะครับ ไฟสูงไฟต่ำครับ ติดครบหมด วัดรอบนะครับ นี่ อ่ะอย่างที่ผมแจ้งไปย้ำอีกทีนึง ตำหนิรถคันนี้มีอยู่เรื่องเดียวก็คือกุญแจนะครับกุญแจมีนะครับแต่ว่าตัวล็อกข้างใน ตัวเดือยตัวอะไรทุกอย่างมันอยู่ครบหมดเลยเพียงแต่ว่ามันมันล็อกไม่ได้เท่านั้นเองมันหมุนตามนะครับก็คืออาจจะต้องไปซ่อมตัวนี้ นะครับอันนี้แจ้งไว้ก่อนนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลนอกนั้นไม่มีตำหนิเลยนะครับก็มีแค่ในส่วนของตัววงล้อนี่แหละที่มันอาจจะดูซีด ไปนิดนึงแต่ก็ยังสวยครับยางใหม่นะครับ ชุดสีใหม่นะครับ คาบูเดิมนะครับ กระบอกโช้คด้านหน้าก็ปัดเงามาสวยครับนะครับปัดเงามาสวยเลย ไม้ใช้ได้ปกติ นะ นี่ยางก็เป็นยางใหม่นะครับ อ่ะฝากไว้ด้วยนะครับใครที่สนใจ วี อาร์ คันนี้นะครับปั้นเองราคานี้ไม่ได้แน่นอนนะครับ รถแบบสภาพแบบนี้นะครับรถแบบสวยๆแห้งๆเลยใครที่สนใจนะครับพิกัดอยู่ที่หมู่บ้านพฤกษาวิว แปดสิบห้า ถนนเลียบคลองทวีวัฒนาเขตบางแคกทมนะครับเบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด แปด หก หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง นะครับ ศูนย์ แปด แปด หก หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง ตัวนี้เป็น วี อาร์ ท้ายเป็ดแท้นะครับ ท้ายเป็ดแท้แต่ว่าตัวลายเนี่ยเขาไปทำเป็นลาย วี อาร์ อาร์ มาซึ่งถ้าเป็น วี อาร์ อาร์ มันจะเป็นตัว วี อาร์ รุ่นใหม่ อันนี้แจ้งนิดนึงแต่ว่าผมว่าลายนี้มันสวยนะ เออจริงๆลายลาย วี อาร์ เป็ดมันจะเป็นอีกลายนึงนะครับ แต่นี่ก็คงด้วยความชอบของเจ้าของรถแหละก็เลยทำแบบ ลายเป็น วี อาร์ อาร์ มานะครับแจ้งไว้นิดนึงอ่ะ ต่อไป อันนี้ก็ Yamaha เหมือนกันเป็น ที แซด อาร์ ถ้าย้อนกลับไปนะครับ ที แซด อาร์ คันนี้เนี่ย เอ่อผมได้ปิดการขายไปเรียบร้อยแล้ว นะครับโดยนะครับ ที แซด อาร์ คันนี้ผมปิดไปให้พระอาจารย์นะครับอยู่แถวแถวมหาชัยนะครับเป็นพระอาจารย์นะครับซึ่งตอนนั้นที่ผมปิดการขายไปก็ไม่ได้แจ้งหรอกนะครับเพราะว่าขายให้กับพระนะครับแต่ว่า ปัจจุบันนี้ท่านได้สึกแล้วนะครับท่านได้สึกยังไงต้องขอขอบคุณ เอ่อตอนนั้นที่เป็นพระอาจารย์เนี่ยขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ เอ่อผมขี่คันนี้ไปส่งเลยนะครับระยะทางก็ประมาณเกือบสามสิบโลได้นะครับก็ขี่ไปส่งให้ท่านเลยถึงที่วัดนะครับแต่แต่ว่าตอนนี้ท่านสึกแล้วนะครับเพียงแต่ตอนที่ท่านอยากได้เนี่ยท่านยังเขาเรียกว่าอะไรคือห่างหายไปจากวงการมอเตอร์ไซค์สองจังหวะนานมากๆแล้วก็มีเหตุจำเป็นที่จะต้องไปซื้อแบบรถเล็กๆมาใช้นะครับก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้เงินก็เลยขายคืนมาซึ่งผมก็ก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ลองรถแล้วผมก็มั่นใจแน่นอนว่ารถคันนี้เนี่ยมัน สุดยอดนะนะครับก็เลยไม่เป็นไรก็เลยซื้อกลับคืนมานะครับสำหรับ ที แซด อาร์ อาร์ คันนี้เนี่ยจริงๆเป็น ที แซด อาร์ นะครับรถจดทะเบียนปีสามหกเหมือนกัน นะครับเอกสารครบภาษีปีหกหกนะครับ ที แซด อาร์ คันนี้เอกสารครบ ภาษีปีหกหก นะรถชุดสีทำสีใหม่นะครับรายละเอียด คาบูใหม่นะครับชุดสีทำสีใหม่คาบูใหม่ลูกไซส์ร้อยนะครับท่อผ่ามาแล้ว นะครับปลายก็เป็นปลายเดิมนะครับสวยๆเลย นะครับก็เปิดราคาเดิมนะครับก็คือที่ผมขายไปเนี่ยผมรับซื้อกลับมาผมก็ขออนุญาต พระอาจารย์นะครับ <laughs> กดราคาลงมาแล้วก็ครั้งนี้ก็ขออนุญาตขายในราคาเดิมเหมือนกันก็คือราคาอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน บาทนะครับสำหรับ ที แซด อาร์ คันนี้นะครับทุกอย่างใช้งานได้ครบหมดเลยนะครับ เอ่อ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ฟังเสียงนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เสียงแบบใสมาก เสียง ที แซด อาร์ มันจะเป็นเอกลักษณ์ของมันมาก นะครับแล้วเสียงเพราะมากๆ อยากได้ยินเสียงแบบตอนซัด วาล์วเปิดนะครับมันจะแวด เสียงมันจะเพราะมากอ่ะ เดี๋ยวลองเทสระบบไฟนะครับ ระบบไฟใช้งานได้ครบหมดนะครับ ระบบไฟใช้งานได้ครบหมดเลย เดี๋ยวผมจะเปิดให้ครบเลยนะครับ นี่ ไฟใช้ได้ครบหมดนะครับ วัดรอบนะครับ ประมาณนี้นะครับ ชุดสีนะครับทำใหม่ทั้งคันนะครับโครงยังสวยอยู่นะครับ สภาพโครงยังสวยอยู่โช้คข้างหน้าก็ ทำสีใหม่นะครับนี่โช้คข้างหน้าไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับทั้งสองข้างเลย แล้วก็ล้อก็ล้อก็สวยครับล้อก็สวย ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับสิบเจ็ด สิบเจ็ด นะแล้วก็ มีอะไรอีกล่ะ ก็ถือว่า ถ้าได้รถคันนี้ไปก็ถือว่าคุ้มครับคุ้มมากๆน็อตก็ไล่เป็นแบบน็อตทองนะครับอย่างนี้เลยนะครับ น็อตทอง ในส่วนของล้อหลังพวกปั๊มพวกอะไรพวกนี้ก็คือใช้งานได้ปกติครบหมดนะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับใครที่สนใจนะครับสำหรับ ที แซด อาร์ คันนี้ หม้อน้ำก็เป็นหม้อน้ำเดิมนะครับมาเป็นหม้อน้ำเดิมติดรถมานะ ถังเคลือบแล้วนะครับตัวถังน้ำมัน เดี๋ยวผมเปิดถังน้ำมันให้ดูนะครับไม่รั่วอย่างแน่นอนนะครับถังใบนี้ เคลือบมาเรียบร้อยแล้ว นี่อ่ะดูนะครับ นี่เคลือบมาแล้วนะครับไม่มีสนิมเลยนะครับ รับประกันไม่รั่วอย่างแน่นอนนะครับถังเคลือบมาเรียบร้อยแล้วนะใครที่สนใจ นะครับสำหรับ ที แซด อาร์ คันนี้ เปิดราคา อยู่ที่ สามหมื่นสองพัน บาท เอกสารครบภาษีปี หกหก นะครับ ใช้กันแบบยาวๆไปเลยนะ ท่านใดที่สนใจก็ทักมานะครับ Yamaha ทั้งสองคันนี้ นะครับ ก็ พร้อม ที่จะให้คุณเป็นเจ้าของนะครับ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะ ก็มีด้วยกันสองคันนะครับ วันนี้เดี๋ยวรอสปิโก้เข้ามาอีกคันนึง แล้วก็ฝากข่าวสำหรับคนที่สนใจ N Pro นะครับ ก็จะมีเข้ามาหนึ่งคันนะครับ สีขาวแดง นะครับ แล้วก็มี Victor นะครับ ที่ยังเก็บงานอยู่ที่ร้านอยู่อีกหนึ่งคันนะครับ สีเขียว เอส อี นะครับ Victor ยังอยู่นะครับ ใครที่หา Victor อยู่นะครับ ก็ มีอยู่ด้วยกันสองคันกำลังจะเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับ แล้วก็มีที่กำลังจะมาอีกหนึ่งคันนะครับ ช่วงนี้ก็พยายามทยอยเอารถเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ใครที่ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยครับ พอดีเสียงไมค์ มันดับไปนะครับ ออขอ บรรยายต่อแล้วกันนะครับ ก็นอกจากจะมีรถแล้วนะครับ ก็ยังมีในส่วนของอะไหล่ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็ก นะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ ผมมีอยู่ด้วยกันหลายคู่นะครับ สามารถใช้ได้ทั้งใน Spigo เค อาร์ หรือว่า Victor นะครับ ใช้ได้นะครับ มีทั้งจานหน้านะครับ มีทั้งสี่รูแล้วก็ห้ารูนะครับ ห้ารูนี่จะมีอยู่คู่หนึ่งนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมี stand นะครับ stand ยกหน้ายกหลัง นะครับ stand ยก N-Pro นะครับ ท่านใดที่หาอยู่นะครับ ทักมาได้เลยนะครับ เบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด แปด หก หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด แปด หก หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง อยากได้อะไหล่ตัวไหน สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับนะผมมีอะไหล่ทุกตัวครับ ก็ใครที่ยังหาอะไหล่หรือว่าหาไม่ได้นะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะวิ่งหาให้นะครับ ก็ราคาก็เป็นกันเองครับ ไม่ได้ เอ่อเอาราคาสูงอะไรนะครับ ก็เป็นอะไหล่แท้เบิกศูนย์หรือว่าจะเป็นงานเทียบก็ได้นะครับ อย่างยกตัวอย่างกล่องนี้นะครับ ก็เป็นอะไหล่แท้ของ Honda นะครับ ก็ลูกค้าสั่งมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็จะพยายามทยอยส่งมอบให้นะครับ พอดีว่า กำลังรอสปิโก้อยู่นะครับแล้วลูกค้า ขี่มาพอดีนะครับ ก็คันนี้เป็นสปิโก้ เอส เอส รถจดทะเบียนปี สามเก้า นะครับ เจ้าของ เอ่อเคยซื้อไปนานแล้วแหละนะครับ ทีนี้ก็ มีเหตุที่จะต้องขายคืนนะครับ ไม่สบายนะครับ ลูกค้าไม่สบายก็เลย ขายคืนนะครับ อันนี้ขี่มาจากสมุทรสาครเลยครับ มาค่อนข้างไกลเลย นะครับ รถสปิโก้คันนี้เป็นรถปี สามเก้า นะครับ เอกสารครบภาษีปี หกหก นะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ชมในคลิปถัดไปถ้าคลิปนี้รถคันนี้ยังอยู่นะครับ เนื่องจากว่ารถเพิ่งเดินทางมาแล้วก็ยังไม่ได้ตั้งราคา ท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับสำหรับสปิโก้คันนี้ นะก็หม้อน้ำมีเนียมนะครับ เสื้อ หนึ่งแปดเเจ็ดแปด หม้อน้ำมีเนียม ยางหน้าหลังใหม่ ไอ อาร์ ซี Maxing คันสตาร์ทใหม่นะครับ เป็นรถสไตล์เดิมๆ ชุดสีสวยครับ ชุดสียังสวยอยู่ นะฮะ ท่านใดที่กำลังมองหา Serpico อยู่ สนใจก็ ลองทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ปลายท่อใหม่นะครับสำหรับรถคันนี้ นะรถสวยๆเลยระบบไฟไม้วัดรอบทุกอย่างขึ้นครบหมดนะครับ พร้อมใช้งานกระจกเบิกใหม่ อ่า อื่นๆก็ถือว่าเป็นรถแบบเดิมๆแห้งๆเลยนะครับ นะใครที่สนใจนะครับ ลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย พิกัดอยู่ที่ถนนหมู่บ้านพฤกษาวิว แปดสิบห้า ถนนเลียบคลองทวีวัฒนาเขตบางแคกทมนี่เองนะครับ ฟ้าใสไรเดอร์นะครับ ชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับรถคันนี้เดี๋ยวผมจะรีวิวในคลิปต่อไปนะครับ ถ้าคลิปนี้รถยังอยู่นะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่ารถเพิ่งเดินทางมาถึงนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ มีอะไรแนะนำหรือว่าใครอยากจะขายรถก็สามารถติดตามนะครับ ติดต่อได้ทั้งทาง ยูทูป แล้วก็ทางเพจนะครับ ฟ้าใสไรเดอร์นะครับ ทาง Facebook วันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ ที แซด อาร์ แล้วก็ วี อาร์ นะครับ นะแล้วก็ Serpico คันนี้ด้วย เดี๋ยวมีโอกาสก็จะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับ